และนักท่องเที่ยวนะครับใช้สิทธิ์โครงการคนละครึ่งซื้อของใช้ของฝากในวันหยุดกันอย่างคึกคักครับซึ่งด้านพ่อค้าแม่ค้านะครับก็บอกว่าเพิ่มยอดขายกันกว่ามากกว่าเท่าตัวเลยครับ
ค่ะ
บรรยากาศการจับจ่ายใช้สอยนะครับของประชาชนชาวจังหวัดเชียงใหม่และนักท่องเที่ยวครับที่ลงทะเบียนร่วมโครงการคนละครึ่งคุณผู้ชมครับต้องบอกว่าเป็นไปอย่างคึกคักครับในช่วงวันหยุดครับโดยที่ตลาดวโรรสจังหวัดเชียงใหม่ครับมีร้านค้าลงทะเบียนร่วมรายการคนละครึ่งจำนวนมากเกือบทุกร้านครับก็จะมีนักท่องเที่ยวและประชาชนนะครับออกมาจับจ่ายใช้สอยซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคและของฝากกันอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งวันครับนี่โหภาพบรรยากาศนะฮะ
ค่ะโอ้ คึกคักจริงๆ
ครับโดยเฉพาะเขาเรียกอะไรนะไส้อั่วน้ำพริกหนุ่มนะของฝากของเชียงใหม่
ค่ะกะละแมของฝากทุกอย่างเลยนะคะ
อืม ครับซึ่งส่วนใหญ่นั้นนะครับก็จะซื้อสินค้าที่ไม่เกินราคาสามร้อยบาทต่อวันครับด้านผู้ประกอบการร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการนะครับก็เปิดเผยว่าตั้งแต่เข้าร่วมโครงการครับของรัฐบาลเนี่ยมีการขายสินค้าเพิ่มขึ้นมากกว่าเท่าตัวครับซึ่งหากว่าลูกค้าคนไหนเนี่ยที่ไม่เข้าใจแอปพลิเคชันนะครับทางร้านก็จะอธิบายขั้นตอนการใช้ให้ลูกค้าอย่างเข้าใจครับ
มีข้าวซอยตัดครับแล้วก็กะละแมครับไปฝากชวนที่บ้านครับ
ค่ะได้ใช้สิทธิ์คนละครึ่งใช่ไหม
ได้ใช้ครับได้ใช้ครับ
ค่ะสะดวกหรือว่าช่วยเราประหยัดยังไงบ้าง
มันก็มันเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจท่องเที่ยวด้วยครับเพราะว่าเราได้ออกมาเที่ยวด้วยแล้วก็ช่วยประหยัดงบประมาณของเราในช่วงนี้ด้วยครับ
ขั้นตอนการใช้เป็นยังไงบ้าง
มันก็ค่อนข้างสะดวกนะครับผมเพราะว่า มันไม่ได้มีวิธีที่แบบมันเยอะแยะมากมายนะผมก็แค่สแกนแล้วก็จ่ายค่อนข้างสะดวกครับ
ค่ะ ซึ่งทางนี้เองนะคะ มาตรการคนละครึ่งของทางรัฐบาลตามนโยบายกระตุ้นการใช้จ่าย และการช่วยเหลือค่าครองชีพของผู้บริโภค โดยรัฐบาลจะจ่ายเงินเข้าแอปพลิเคชันเป๋าตังวันละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท เป็นจำนวนเงิน สามพัน บาทต่อคนตลอดโครงการนะคะ ก็สามารถใช้ยาวไปได้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ รวมทั้งสิ้น สิบ ล้านสิทธิ์ด้วยกันนะคะ
อืมโหอย่างที่ภาพที่นำมาฝากคุณผู้ชมเนี่ยคนเยอะจริงๆนะฮะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างดีเลย
อืม ค่ะ ใช
นะฮะได้ทั้งเราด้วยได้ทั้งพ่อค้าแม่ขายด้วย
่ ใช่ค่ะคุณธนกฤตได้ใช้ไหมคะ
นะฮะ ใช้ทุกวันฮะยอมรับตรงนี้เลย